สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะ สำหรับชาวพฤษภ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่ามีความหวัง มีความมุ่งมั่นในชีวิตมากขึ้น ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีนะคะ ก็มีโอกาสได้รับเข้ามา ทำให้มีความสุข แฮปปี้ลงตัวนะคะเรื่องของการงานนะคะ ที่ตกงานก็จะได้งาน ใครที่อยากทำธุรกิจเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะคะ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากขึ้น ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสของความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น ใครที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่ารับผิดชอบงาน เรียนรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็อาจจะมีการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้นได้ เรื่องของการเงินนะคะ รับทรัพย์รับโชค มีโอกาสเพิ่มพูนรายรับนะคะ หรือมีโชคลาภฟุกฟุก บางรายเกี่ยวกับการขายที่ขายทาง ขายบ้านขายรถนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่น หรืองานเสริมอาชีพเสริมนะคะ ทำให้คุณได้รับทรัพย์เพิ่มขึ้น การซื้อขายเดินในหน้าต่างๆนะคะ จะได้เงินก้อนเงินกำไร หรือเกี่ยวกับการที่ได้มรดกนะคะ จากผู้ใหญ่เป็นต้น สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี ช่วงนี้เกี่ยวกับธาตุไฟนะคะ ความร้อน เรื่องของความเครียดความดันต่างๆ การเดินทางก็ให้ดูเรื่องของความประมาทนะคะ ตรวจเช็ค เรื่องของยานพาหนะให้เรียบร้อย คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ มีเกณฑ์เปิดตัวเปิดใจกันมากขึ้นนะคะ อาจจะได้สละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์ได้บุตรเพิ่มนะคะส่วนที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน ความรักแฮปปี้ลงตัวนะคะ ชื่นมื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ